เคล็ดลับการล้างวัตถุดิบที่เชฟระดับ 5 ดาวไม่เคยบอกคุณ 1 ในน้ำที่แช่ปลาดุกหรือปลาตัวเล็กที่อยู่ในโคลน ใส่วาซาบิลงไปเล็กน้อยปลาดุกจะกินเข้าไปแล้วดิ้นไป จากนั้นปิดฝาไว้รอให้มันดิ้นเสร็จ เติมแป้ง 1 ช้อนโต๊ะกับเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ขยำให้ทั่วล้างซ้ำแบบนี้ 2-3 รอบ ปลาดุกจะสะอาดหมดจดไม่เหลือเมือกเลย 2 ล้างไส้หมูแบบง่ายๆ เอาปลายไส้หมูสอดผ่านปากขวดพลาสติกแล้วรัดขอบให้แน่น เปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลผ่านขวด น้ำจะดันให้ไส้หมูกลับด้านออกมาล้างสะอาดทั้งในและนอก 3 เวลาล้างซี่โครงหมู ใส่แป้ง 1 ช้อนโต๊ะเกลือเล็กน้อย ขยำให้เข้ากันเติมน้ำแช่ไว้ 5 นาที ล้างแบบนี้แล้วเนื้อซี่โครงจะไม่คาวไม่เหนียวและไม่มีกลิ่น 4 ล้างตับหมูหรือเครื่องในสัตว์ หั่นเป็นแผ่นบางๆแช่น้ำผสมเกลือประมาณ 10 นาที ตักขึ้นเติมน้ำส้มสายชูขาว 2 ช้อนโต๊ะและแป้ง 3 ช้อนโต๊ะ ขยำประมาณ 3 นาทีแล้วล้างออก จะช่วยลดกลิ่นคาวของตับได้อย่างหมดจด 5 เวลาล้างปลา เติมน้ำส้มสายชูเล็กน้อยกับพริกไทยลงในน้ำ ช่วยกำจัดกลิ่นโคลนและกลิ่นคาวของปลาได้ดีมาก 6 เวลาล้างหอยลาย เติมวาซาบิลงไปในน้ำแช่ไว้ประมาณ 10 นาที หอยจะคายทรายออกมาเองล้างได้สะอาดและปลอดภัยกว่า 7 ล้างกะหล่ำปลีไม่ควรหั่นหรือแยกชั้นตั้งแต่แรก เพราะจะทำให้สารอาหารสูญเสีย แค่เด็ดใบชั้นนอกออกแล้วผ่าครึ่ง แช่ในน้ำเกลือประมาณ 10 นาที สุดท้ายล้างด้วยน้ำสะอาดก็เพียงพอ 8 เวลาล้างบรอกโคลีหงายหัวลงในชามน้ำใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะแป้งเล็กน้อยและโซดาอีกนิด แป้งจะช่วยดูดคราบสกปรกและสารตกค้างจากปุ๋ย แช่ไว้แล้วค่อยตัดเป็นช่อเล็กๆ จะสะอาดหมดจด 9 ผักใบเช่นผักกาดขาวหรือผักสลัดควรเด็ดแยกใบออกทีละแผ่น ใส่เบกกิ้งโซดาลงในน้ำแช่ไว้ 10 นาที แล้วล้างน้ำสะอาดอีกครั้งก็เพียงพอ 10 ล้างเห็ดหูหนู เติมน้ำตาล 1 ช้อนกับแป้งข้าวโพด 1 ช้อนในน้ำอุ่น ใส่เห็ดหูหนูลงไปเขย่าเบาๆแล้วแช่ไว้ 5 นาที น้ำตาลจะช่วยให้เห็ดพองตัวเร็วขึ้น ไม่ต้องแช่นานจนเกิดสารพิษ สุดท้ายล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งก็พร้อมใช้ 11 วิธีล้างสตรอเบอรี่ให้ปลอดภัย อย่าดึงขั้วออกก่อนล้าง ใส่แป้งลงไปในน้ำคนเบาๆให้ทั่ว แป้งจะช่วยดูดสิ่งสกปรกออกมา จากนั้นเติมเกลือแช่ไว้ 5 นาที และล้างน้ำสะอาดกินได้อย่างมั่นใจ 12 ล้างกุ้งเครฟิช ใส่เกลือและเหล้าขาวแรงๆลงในน้ำ ใช้พายหรือทัพพีคนแรงๆประมาณ 3 นาที สิ่งสกปรกจะหลุดออกหมดเหลือแต่กุ้งสะอาดน่ากิน 13 ล้างลูกเกด แช่ในน้ำที่ใส่แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะไว้ 5 นาที ตะกอนและฝุ่นจะตกอยู่ด้านล่าง เทน้ำทิ้งล้างด้วยน้ำสะอาดอีก 2 รอบ สุดท้ายอบในเตา 180 องศา 1 นาที รสชาติจะหอมและหนึบขึ้นกว่าเดิม